วันนี้3แชมป์เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนกับผมแชมป์พิรพลนะครับฟุตบอลลีกของอังกฤษเนี่ยจะเปิดฤดูกาลเดือนหน้านะฮะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมพร้อมเป็นการอุ่นเครื่องนะครับที่ประเทศสิงคโปร์ครับฟุตบอลอุ่นเครื่องนะฮะแชมป์จากอังกฤษ เชลซีเจอกับแชมป์จากเยอรมันบาเยิร์น เดี๋ยวจะเล่าโดยแชมป์จากประเทศไทยแชมป์พิรพลครับ คุณผู้ชมฮะบาเยิร์นนะครับในชุดแดงครับ ส่วนเชลซีในชุดน้ำเงินเปิดฉากแค่ 5 นาทีราฟินญากองหลังดันขึ้นมาลั่นโป้ง 1-0 นะครับ นี่ขนาดอุ่นเครื่องยังดีใจขนาดนี้แปลว่าลูกนี้เขาเชื่อว่าเขายิงสวยจริงๆนะฮะปกติอุ่นเครื่องจะเล่นกันน่าเบื่อแต่เกมนี้ซัดกันเดือดจริงๆครับ 5 นาทีถัดมาฟรองก์ริเบอรี่คนนี้อายุ 34 นะฮะดูสปีดริเบอรี่แล้วก็ชิปให้กับทางด้านโทมัสมูลเลอร์ยิงเข้าไปครับกองหน้าเยอรมัน 2-0 นะฮะ คนลากนี่ 34 คนยิงนี่ 27 อายุเป็นแค่ตัวเลขจริงๆนะครับ แล้วก็ 10 นาที after นะฮะโทมัสมูลเลอร์ลากกองหลังเชลซีไม่เข้าครับถอยฮะถอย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 ก็โดนสอยเลยนะฮะ3-0 ครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนำเชลซีแชมป์จากอังกฤษถึง 3 ลูกนะครับ แต่คุณผู้ชมครับ ช่วงวิสุดท้ายของครึ่งแรกดูเชลซีโชว์นะฮะจ่ายบอลอย่างเนียนครับ แล้วก็เป็นทางด้านของมาร์กอสอลอนโซกองหลังสเปนลั่นไล่มาแล้วนะครับ1-3 แล้วก็เข้าครึ่งหลังครับเป็นวินาทีที่แฟนสิงห์รอคอยกองหน้าตัวใหม่วัย 24 ที่เพิ่งคว้าตัวมานี่แหละครับอัลบาโร โมราต้า 2,600 ล้านบาทจากเรอัลมาดริดครับลงเกมแรกให้กับเชลซีแล้วนะฮะ แต่เป็นกองหลังไม่ขโมยซีนะฮะดาวิดลุยส์ยิงลูกนี้ฉลับแต่ไปชนเสานะครับสกอร์เชลซียังคงตามอยู่ 1-3 เหลือแค่ 6 นาทีสุดท้ายครับทางด้านเชลซีบอมลูกนี้โมราต้าเช็ดแล้วก็เป็นบาชูอายีกองหน้าเบลเยียมครับแปเน้นๆนะฮะจบเกมครับบาเยิร์นชนะไปนะฮะ3-2 ครับ